ฮันเซฟลิกนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในสเปนนะครับท่านจะอ่านจาก ทางฝั่งบาร์เซโลนาก็ได้ว่า ฮันเซฟลิกกล่าวว่า เขาต้องการปล่อยนะครับผู้เล่นออกไปให้มากที่สุด โดยเฉพาะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการเซ็นสัญญากับแอนเดรส คริสเตนเซน รายงานจากสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นสื่อในสเปนเนี่ย ได้ออกมายืนยันนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสนใจในตัวของแอนเดรส คริสเตนเซน เหมือนกับสโมสรยูเวนตุสจริง และ แมนยูเนี่ยนะครับสามารถเซ็นสัญญากับคริสเตนเซน ในรูปแบบการยืมตัวได้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่แมนยูอาจจะได้กองหลังคนใหม่ เพราะฮันเซฟลิกประกาศแล้ว แมนยูสามารถที่จะเซ็นสัญญากับแอนเดรส คริสเตนเซน ในรูปแบบการยืมตัวได้ แต่อย่างไรก็ตามบาร์เซ